ครึ้มฝนตั้งแต่เช้าไม่คิดว่ามันจะตก แต่มันก็ตก นี่แปดโมงครึ่งนะเนี่ยฝนตก เมื่อวานนี้แดดจ้าเลย ไม่ตกมาหลายเดือนแล้ว ตกพอได้เปียก